สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ MaNeko Hobby กันอีกครั้งนะฮะ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวชุด SPRAY BOOTH นะครับหรือคอกพ่นสีนะครับใช้สำหรับงาน Airbrush ในบ้านนะฮะก็ ก่อนอื่นนะครับจะบอกว่าตอนแรกก็ไม่ได้กะจะซื้อนะครับพอดีเห็นท่านหนึ่งครับเขานำมาขายใน Facebook นะครับแล้วก็เออสถานที่ไม่ไกลจากผมมากครับก็เลยเออเออซื้อเลยดีกว่าเนอะเพราะว่าก็เคยแอบเล็งมานานแล้วนะครับปัจจุบันก็มีของที่ ดี ไอ วาย ทำมานะครับแต่ก็เป็นงานแบบกากๆอะ <laughs> นะครับก็ดีก็ดีครับซื้อมานะจะได้มีเพิ่มแรงบันดาลใจในการทำโมเดลสีฝึกนะครับต้องบอกว่าฝึกก่อนดีกว่านะเพราะว่ายังไม่ชำนาญนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลาเรามาดูรายละเอียดของเจ้าคอกพ่นสีชุดนี้กันนะครับ ในชุดนี้นะครับจะมีคู่มือมาเล่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นรุ่นของ HS E ห้าห้าศูนย์ BLK นะครับก็ในเล่มก็จะบอกว่าในชุดนี้เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างนี่นะครับ แล้วก็วิธีการประกอบครับก็ไม่ยากครับผมก็ไม่ได้ดูคู่มือหรอกนะก็หยิบมาประกอบเลยนะครับนี่ฮะไม่ยากมากครับนะอันนี้ก็ประกอบประมาณสิบกว่านาทีนะครับก็ง่ายกว่าประกอบกันพานะครับอันนี้จะเป็นฐานหมุนนะครับ ความกว้างนะครับก็ประมาณห้าสิบหกเซนนะครับส่วนความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณสี่สิบนะฮะ เรามาดูใกล้ๆกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผ่นกรองนะฮะก็แกะออกมาได้ไว้สำหรับเปลี่ยนชุดใหม่อะไรเงี้ยนะครับนี่ฮะก็จะเป็นแผ่นสองแผ่นนะฮะ แล้วก็จะมีตะแกรงเหล็กอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับส่วนด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องออกของพัดลมนะครับเป็นท่อระบายนะฮะแล้วก็จะมีสวิตช์อยู่สองอันนะครับอันบนจะเป็นพัดลมนี่ฮะ เป็นพัดลมนะฮะสามารถปรับระดับของความแรงพัดลมได้ อันนี้เบาสุดนะครับอันนี้เบาสุดละเสียงก็จะเบาลงนะฮะสวิตช์อันล่างนะครับก็จะเป็นเปิดไฟนะฮะนี่ครับ อันนี้เปิดแบบสว่างนะฮะแล้วก็สามารถหรี่ไฟได้นะครับเนี่ยก็หมุนอันนี้ฮะหรี่ไฟละ อ่านะฮะ ก็ดูแล้วใช้งานไม่น่ายากนะครับตำแหน่งของหลอดไฟนะครับก็จะมีทั้งหมดสามจุดด้วยกันนะครับคือด้านซ้ายด้านบนแล้วก็ด้านขวานะครับก็คือมีมาให้ครบรอบเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่จับครับนะเป็นที่จับเราสามารถเลื่อนไปไหนมาไหนได้เลยครับลืมไปเลยครับนี่ฮะก็จะเป็นท่อที่เอาไว้ต่อกับช่องระบายด้านบนของตัวบูธนะครับก็จะมีตัวท่อแล้วก็อีกอันนี้ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีนะครับก็คือเอามาต่อกันเนี่ยแหละแล้วก็ให้มันออกไปข้างนอกนะครับเดี๋ยวผมจะลองพ่นดูนะครับอันนี้ก็ใช้น้ำเปล่าธรรมดานะฮะเดี๋ยวอันนี้เปิดพัดลมแบบว่าเบาสุดอยู่นะครับเดี๋ยวลองพ่นดู อ่าก็โอเคเนอะน่าจะดูดดูดอยู่อ่าดูดอยู่ครับ เดี๋ยวเปิดพัดลมแบบแรงๆดูนะครับ ก็โอเคนะครับเนี่ยฮะพัดลมก็ดูดละอองน้ำไปหมดเลยนะฮะ ดูดเข้าหมดเลย สรุปง่ายๆนะครับในชุดนี้เนี่ยมันก็ตอบโจทย์สำหรับผมดีนะครับเพราะว่าในรุ่นนี้เนี่ยช่องระบายมันอยู่ข้างบนครับก็คือสามารถต่อจากข้างบนแล้วก็ออกหน้าต่างตรงบริเวณที่ผมทำในห้องผมได้เลยนะครับชุดก่อนหน้านี้ที่ผมทำเป็น ดี ไอ วาย เนี่ยมันอยู่ที่ช่องระบายของผมที่ทำไว้มันอยู่ด้านหลังครับแล้วก็มันจะเกะกะด้วยนะฮะ ส่วนราคานะครับขอพูดคร่าวๆก็แล้วกันนะครับอยู่ที่ประมาณ สามพัน กลางๆนะครับก็ถือว่าโอเคสำหรับผมนะนะครับไหนๆก็ชอบด้านนี้แล้วเนี่ยเอามาแล้วมันก็เหมือนแบบเพิ่มแรงบันดาลใจในการขยันทำสีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะซื้อมาแล้วจะเอามาดองหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่คิดว่าคงได้ใช้งานแน่นอนครับโอเคครับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอุปกรณ์ชุดนี้ผมก็เพิ่งได้มาแล้วก็ยังไม่ได้ใช้งานจริงนะครับก็ไม่แน่ใจว่าอธิบายได้ตรงจุดหรือเปล่านะนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม Subscribe ทางเราเนี่ยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย